ที่ก็ว่าก็ได้ไว้รับอันปานี้จริงเลยลูกเอ้ยเพราะว่าเคยเห็นกับลูกตัวเอง
อิติ อิติ กุมารไข่เจดี จะมหาเทโร ลาภะลาภาภวันตุเม
บนเองนะลูกบ่าวมันแกบนประสบการณ์นั้นลูกบ่าวแกบนว่าแกน ใหญ่ขึ้นสารวัตร ถึงที่นี่ แกมาบนที่นี่แหละ แล้วก็แกได้จริง ได้ไปขึ้นสารวัตรอยู่ที่กรุงเทพ ซึ่งกาตัวเองก็ชอบมา มาบ่อยชอบมาเลขความเจริญของวัด <laughs> ที่มามาเลขความเจริญของวัดมาไหว้กันได้แต่ว่ามาเลขความเจริญของวัดคือภูมิใจว่าจังหวัดคนเรานี่มีวัดที่ว่ามันเจริญนั้น ค่ะใครที่ไม่เคยมาหรือว่ามาแล้วก็อยากให้มาเที่ยววัดนี้เพราะว่ามาแล้วนี่รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจและถึงกาเห็นว่าเจริญจริงคือว่าเรามาทำบุญและถึงเขาทำจริงเราก็ดีใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ